ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำการปลุกแฟนขึ้นมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยแฟนของเราจะบ่นเราไหมจะด่าเราไหมจะมีปฏิกิริยายังไงบ้าง นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่บังเพิ่งคุยกับแฟนเสร็จตอนประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับผมจะทำการโทรปลุกแฟนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ฟังนะครับผมว่าแฟนของผมเนี่ยเวลาที่เขาโดนปลุกขึ้นมาเนี่ยชั่วโมงแรกเนี่ยจะพูดยังไงชั่วโมงที่สองจะพูดยังไงยันไปถึงห้าชั่วโมงเลยว่าจะพูดยังไงเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้ทะเลาะไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาทีแล้วนะครับผมอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นก็จะเริ่มแผนการอันชั่วช้าของเรา <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ถึงตีหนึ่งแล้วนะครับผมเราไปเริ่มชั่วโมงแรกแห่งการก่อกวนกันเลยดีกว่านะครับ
กรุณาเติมเงินค่ะ คุณมียอดค่าโทรคงเหลือเจ็ดบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์
มึงพูดซะดังเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลตัว ตัวนอนยังครับ
อ๋อเนอะ
ตัวง่วงปะเนี่ย
อืม
ตัวตื่นไหม
อืม
<laughs> ตัวไม่คุยกับเขาเหรอเขานอนไม่หลับอ่ะ
อืม อืม
เขาให้ตัวเลือกนอนต่อหรือจะหลับ
อืมคุยก็ได้
<laughs> ทำไมเสียงอ่องแองจัง
อืม
<laughs> เอาอ่าอ่าสงสารสงสารให้นอนก็ได้
ไม่นอนไม่นอน
อ๋อเขานอนไม่หลับ
อืมคิดถึงกันนะคะเดี๋ยวตื่นแล้วขอทำหา
หา
ขอถึง
เดี๋ยวตื่นแล้วเขาเถอะค่ะ ไม่ต้องตื่นจ้าเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงไปปุ๊บ ตีสองแล้วจ้าได้เวลาก่อกวนแฟนแล้วตอนนี้ก็คือปิดไฟแล้วนะแสงที่ให้ความสว่างได้อย่างเดียวก็คือแสงหน้าจอคอม โอเคเหมือนเดิมครับโทรไปหาแฟนก่อนเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เขา
ตัวเขานอนไม่หลับอะครับ
เขา
ทำไงอะเขานอนไม่หลับอะเขาเหงามากเลย
เออคุยกับเขาคุยกับเขา
แล้วตัวไม่ง่วงเหรอตัวนับแก่ให้เขาหน่อยหนึ่งถึงสิบ
อืม
<laughs> แต่จะอยู่กับเขานับแก่ยังนับไม่ไหวเลย <laughs> โอเคโอเคนอนนอนเขาไม่กวนแล้วเดี๋ยวเขาจะพยายามข่มตาหลับนะ ยุบยุบ เขาจะอยู่คุยกับตัวเขาจะอยู่กับตัวให้นับแก่ยังนับไม่ได้เลยพอบอกนับแก่โอ้เบอเบอเบอ เจอกันตีสามจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับผม แต่จะว่าไปมันก็เหมือนกับ กูแกล้งตัวเองยังไงก็ไม่รู้ไม่เหมือนกับกูไปแกล้งเขาเลย ง่วงมากเลยครับคุณผู้ชม อันนี้คือแบบว่าหลับไปแล้วนะ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ให้ปลุกตอนตีสองห้าสิบห้า คือแบบ ทรมานชิบหาย ตีสามแล้วครับผม ได้เวลาก่อกวน ก่อกวนตัวเองเนี่ย
กรุณาเติมเงินค่ะ คุณมียอดค่าโทรคงเหลือ ห้า บาท ห้าสิบหก สตางค์
นี่แสดงว่าเราใช้ไปแล้วสามบาท ฮัลโหล ฮัลโหลตัว ตัวเขานอนไม่หลับอะครับ
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน เขาอุตส่าห์ไม่โทรปลุกตัวเนี่ย แต่เขานอนไม่หลับอะ
อืม
ตัวครูเป็นเพื่อนเขาหน่อยดิเขานอนไม่หลับอะ
อืม
ตัวตื่นยังอะ
อืม
หืม
อืม
ตื่นแล้วเหรอ หนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
อืม
อะ
อืม
สี่
อืม อื
<laughs>
ม
อืม ดวงตีสามแล้ว
อืม
เออโอเคโอเค ตัวนอนต่อก่อนก็ได้
ถ้านอนตัวนอนไม่ได้
อืมอืมเดี๋ยวเขานอนพยายามหลับตาก็ได้
ตัวนอนเดินนะแต่ตื่นจะท้องหานะคะ
ครับ
รักนะคะ
ครับ
หลับนอนก่อนนอนจนเจอของหัว
ครับ กูนอนแล้ว ตีสี่แล้วครับผมใกล้หมดเวรหมดกรรมของกูแล้ว อันที่จริงกูไม่น่าคิดคอนเทนต์นี้เลยนะเนี่ยแม่งเอ้ยเป็นเวรเป็นกรรมกูจริงๆจะแกล้งเขาแล้วเหมือนกับการแกล้งตัวเองอะง่วงชิบหาย เมื่อกี้ได้นอนก็ไม่ได้นอนเต็มอิ่ม นอนแป๊บเดียวก็ต้องตื่นปุ๊บปลุกอีกเฮ้ยคนโดนปลุกนี่มันนะ นี่ขนาดเราโดนนาฬิกาปลุกอะเนี่ย ตัวฮาร์ปเช้าแล้ว ตีสี่แล้วฮาร์ป
อืม
แต่ตัวไม่ทุกคนคุยกับเขามันตีสี่แล้วอ่ะ
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่
งั้นเขาโทรคุยกับตัวอยู่นี่ไง
แล้วทำไมไม่นอน
ว่าก็รู้ว่าเขานอนไม่หลับอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่ตัวจะได้นอนตัวไม่ได้นอนเลย
ไม่รู้ทำไมเขานอนไม่หลับอ่ะ
อืมเราต้องกินยานอนหลับแล้วนะ
อือหือเขาไม่อยากกินยานอนหลับอ่ะ
เราก็ต้องนอน
ก็เขามันนอนไม่หลับ
เราต้องปิดไฟมันเหมือนไง
เออเขาไม่ได้ปิดไฟนี่หว่า
ปิดเลย
ถ้าปิดไฟแล้วเขาจะนอนหลับเหรอ
อืม
จริงอ่ะ
ไม่งั้นผิวมันจะไม่พักเลย
อะไรนะ
ผิวมันจะไม่ได้พักด้วย
ผิวมันจะไม่ได้พักด้วย
อืม
ว่ายืงดึงเข้าความสวยความงามได้ไงเนี่ย
อืม
<laughs> แล้วตัวง่วงเหรอตัวง่วงไหมอ่ะ
ปิดเลย ไม่รู้
ไม่รู้
ก็ตั้งแต่โทรโทรมารอบแรกเขาก็ไม่ได้หลับเลย
เอ้ยจริงเหรอแล้วทำไมตัวไม่หลับอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีมันก็นอนไม่หลับนะเขาก็หลับตาไป
อ๋อแค่หลับตาเฉยๆแต่ยังไม่ได้หลับ
เออ
อ๋อตัวหลับใจไม่หลับเนี่ย
อืม
<laughs> อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะลองปิดไฟแล้วจะลองนอนดู ตัวไปนอนไป
ว่าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านดิ
อืม
จริงจริง
อืม
จริงๆอยู่บ้านจริงๆก็บ้านไงบ้านเขา
อืมจริงอะไร ที่ไหน
อืมไม่เอาไม่คุยกับตัวแล้วไปนอนเลยไป
อ่ะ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  อืม
เริ่มมีระแวงเริ่มมีสงสัยแล้วว่าอยู่ไหนทำไมไม่หลับไม่นอน ลีนาโทรกลับมาครับลีนาโทรกลับมาตีสี่เจ็ดนาที ฮัลโหล
หืม นี่มันหนัง
น่านอนแล้ว
แล้วก็
อะไรก็ตัวบอกให้เขานอนไงเขาก็เลยนอน
อืม เขาคิดถึงมากมากเลย
ไปตัวไปนอนไป
เขาคิดถึงมากมาก
ครับตัวไปนอน เขาอุตส่าห์ใกล้ง่วงแล้วเนี่ย อืม
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรมาโทรมา
ครับ
แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือปลุกตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ไม่มีทีท่าว่าจะโกรธกูเลยเฮ้ย เย้ตีห้าแล้วจ้า <laughs> รู้สึกดีใจยังไงก็ไม่รู้ตีห้าแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต่อไปผมจะได้นอนแล้วครับผม <laughs> ยืนยันคำเดิมคอนเทนต์นี้แกล้งตัวเองชัดๆเลย
อืม
ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหลตัวครับ
อะไรอะไร อืม
ฮะตัวตื่นหรือยังตีห้าแล้วนะครับ
เขานอนนะ
ฮะ
เขาความฝัน
ตัวกำลังฝันเหรอ
อืมนอนนอนนอนดับเลยเขานอนหลับ
ฮะโดนตำรวจจับ
เขานอนหลับ
ตัวนอนหลับ
อืม
ตัวฝันว่าแหละ
ก็ลืม
ฮะ
ลืม
ลืม
อืม
เพิ่งฝันไปเมื่อกี้เองไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม แล้วตัวง่วงแล้วเหรอเขาตื่นแล้วอ่ะตีห้าแล้วอ่ะ
ใช่ไง
แล้วตัวไม่ตื่นมาคุยกับเขาอ่ะตีห้าแล้วนะ
คุณถือทำไม
อ๋อมันวันใหม่แล้วมันตื่นได้แล้ว
ก็เธอจะทำอะไร
เขา เขาไม่ได้จะเอาอะไรก็เขาอยากคุยกับตัวไง
แล้วเธอจะทำอะไรเธอทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรก็เขาอยากคุยกับตัวไง แล้วเขาให้ตัวเลือกระหว่างคุยกับเขากับนอนตัวจะเลือกอะไร
อืมอืมคุยเขา
ฮะ
คุยเขา อืม
<laughs> ไปนอนไป ไม่แกล้งแล้ว
มานอนนอนนะนอนไม่ได้นอน
จ้า
เออไม่พูดจาทำไมพูดจา
อะไร
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ทำไมพูดจา
เอ้าพูดจ้าก็ผิดอีก
เราต้องพูดว่าขาวสิ
ครับ
รักนะคะโจ
ครับ
ขาว
ตกลงจะคุยหรือจะนอน
นอนนอนนอน
โอเค
อ่า
คือเอาตรงๆนะจากที่คิดเนี่ยคือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะป่านเนี่ย หัวกูแตกไปแล้วกูน่าจะโดนด่าจนหูชาหัวระเบิดอะไรไปแล้วแต่ก็คือแฟนพี่บังคนเนี้ยก็อย่างที่บอกแหละว่าเออเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาไม่ชอบพูดคำหยาบแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยหาเรื่องอะไรมาทะเลาะกับพี่บังเวลาที่แบบว่ามีปัญหามีอะไรกันก็คือจะรีบเคลียร์ให้จบจะไม่ทิ้งคามันก็จะเป็นแบบนี้แหละถ้าแบบอะไรประมาณเนี้ยนี่ขนาดปลุกตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าคิดดูไม่มีโกรธไม่มีวีนมีแต่รักตัวนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ลงด้วยนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมจะทำการลงรายการถ้าเรานะครับถ้าเรานี่ก็คือรายการที่แบบว่าผมอยากจะรู้อะไรไอ้เรื่องที่มันแบบว่าคนปกติเขาไม่จำเป็นต้องรู้อ่ะเออแต่ก็คืออยากจะรู้แล้วก็อยากจะให้คุณรู้ด้วยผมก็จะทำนะครับวันจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์ แล้ววันอาทิตย์นะครับผมก็อาจจะมีเรื่องเล่าอะไรนิดๆหน่อยๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีกูขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย